Audio Jungle.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอบถามท่าน ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเดิ่นแล้วก็ คุณลุงคุณตานะคะที่เกี่ยวกับบ้านหนองเดิ่นนะคะว่า ปัญหาด้าน การอำนวยความยุติธรรมด้านการจัดการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่บ้านหนองเดิ่นนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาเป็นพิธีกรนะคะให้กับงานนิติปรัชญาของเรานะคะ ในหัวข้อเรื่องที่เราได้รับมาก็คือ การศึกษาปัญหาด้านการอำนวยความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับประชากรในบ้านหนองเดินนะคะ แล้วพวกเราก็ได้มาสอบถาม ถึงสาเหตุของปัญหากับบุคลากรในหมู่บ้านหนองเดินของเรานะคะ ค่ะ พอหรือยัง สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอเชิญแนะนำตัวหน่อยนะจ๊ะว่ามีชื่อว่าอีหยังแน่แต่ละคน
ครับ ผมผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเดินนะครับผู้ใหญ่เนตรนะครับหรือผู้ใหญ่อาพจน์บุญสงฆ์นะครับเป็นผู้นำชุมชนนะครับ
กับผมพ่อสงกรานต์บุญสงฆ์กรรมการหมู่บ้านครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ผู้ช่วยนายวิเชียร ไทย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ แล้วสำหรับต่อไปนี้เราก็จะมีคำถามนะจ๊ะมาถามกับพ่อๆว่าเออปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านหนองเดินเนี่ยมันสิเราสิต้องมีทางแก้ไขจั่งใดมีวิธีการหรือว่ามีอิหยังที่จะให้เราไอ้ ปรับปรุงแก้ไขในเรื่องต่างๆที่เราสิถามใน ช่วงนี้จ้ะก็มีอยู่สามคำถามเดี๋ยวจะให้หมู่เป็นคนถาม เริ่มจากคำถามแรก
ครับสำหรับข้อแรกนะครับก็จะถามเกี่ยวกับว่าไอ้ในหมู่บ้านหนองเดิ่นของเรานี่ครับมีการจัดสรรทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแบบ เอ่อยุติธรรมดีบ่นะครับ
ครับสำหรับคำถามนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับและก็ทรัพยากรในหมู่บ้านนะครับก็มี หนองหนองน้ำนะครับที่ใช้ร่วมกันนะครับคือหนองน้ำหนองกำเกาะนะครับในหมู่บ้านก็ใช้หาปลาแล้วก็จัดสรรผู้ใดที่มีความสะดวกหรือจะใช้น้ำใช้สอยในหนองกำเกาะเราก็บ่ได้ห้ามบ่ได้มีกฎมีเกณฑ์อิหยังนะครับเพราะว่าแต่บรรพบุรุษเราแล้วนะครับก็ใช้สอยใช้ประโยชน์นำกันนะครับ และด้านประปานะครับทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับก็มีการจัดการบริหารด้วยคณะกรรมการอีกสิบท่านนะครับในการจัดการนะครับก็มี ใช้ค่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ก็หลายเติบนะครับก็มีหน่วยประปาหมู่บ้านเรา อั่น ทางคณะกรรมการหมู่บ้านจัดเก็บหน่วยละห้าบาทนะครับก็บ่แพงส่ำประปาภูมิภาคแต่ก็พอได้ให้ไทบ้านบ่เดือดร้อนนะครับก็ ค่อยค่อยบริหารไปนะครับ
ครับ
สำหรับทาง ทางไฟฟ้านะครับก็มีทางอบตนะครับเพิ่นเป็นหน่วยงานหน่วยงานใหญ่หน่วยงานหลักที่ดูแลนะครับแต่ก็ยังบ่ทั่วถึงเพราะว่างบประมาณทางอบตนี่เราก็ต้องตั้งงบไว้เพื่อสนับสนุนและก็เพื่อ ช่วยต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นทางถนนและก็ทางที่สำคัญที่สุดนะครับงบประมาณจั่งสิลงมาให้นะครับ ก็ที่บ่ทั่วถึงนะครับทางไฟฟ้ายังบ่ทันได้ไปถึงก็คือซอยสิบบ้านหนองเดิ่นเรานะครับยังมีมืดมืดอยู่ทางหอบัวทองนะครับก็นั่นก็เป็นที่ มืดและก็เป็นที่อาจจะเกิดอาชญากรรมได้นะครับทางนั้น ครับสำหรับถนนนะครับก็มีสี่แยกเซเว่นยังบ่ทันได้จัดการและก็ยังบ่มีหน่วยงานใดที่จะยื่นมือเข้ามา ทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็เล็งเห็นอยู่แต่ก็ต้องประสานงานกันทั้งสองหมู่บ้านนะครับทาง น้องๆจากวิทยาเขตหนองคายนะครับถ้าช่วยได้หรือมีหยังขอขออิหยังที่ให้ให้ทางใส่เสนอแนะทางผู้นำนะครับที่เรื่องตรงนั้นนะครับเรื่องจัดการจราจรตรงนั้นก็อยากให้ชี้แนะและก็ให้เป็นเครือข่ายให้เป็นแม่งานเชื่อมกับอีกหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบนะครับครับขอบคุณครับ
ครับผม ไอ้สำหรับข้อต่อไปนะครับจะถามคุณตาว่าในหมู่บ้านของเรานี่มีปัญหาเกี่ยวกับอ่าการ สาธารณสุขเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่จั่งใดบ่ครับมีปัญหาหยังบ่ครับ
โอ้ก็ชาวบ้านเราก็ เป็นมีความเป็นอยู่มันก็ยังบ่เพียงพอขาดบกพร่องอยู่ครับยังบ่ก็บ่บ่เพียงพอครับ
ครับผม
ครับ ก็อยากให้
ถามต่อถามต่อลุงลุงเราบ่เข้าใจปานใด
อืมจ้ะแบบว่าเกี่ยวกับไอ้ถ้าหากว่ายามดึกๆดื่นๆหรือว่ายามที่แบบว่า ยามวิกาลอืมแล้วบัดนี้เราเจ็บป่วยเราเป็นลมหรือว่าผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นหกล้มหรือว่าเพิ่นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเราสิเฮ็ดจั่งใดจ้ะ
โอ้เราต้อง ต้องช่วยเพิ่นนะครับตอนนั้นอ่าคันปัจจุบันนั้นก็ถึงว่ามันขั้นถึงร้ายแรงก็ได้ส่งโรงบาลครับ
จ้ะ จ้ะแล้วก็มีหน่วยงานทางใดเพิ่นมาช่วยในเรื่องนี้บ่จ้ะ
โอ้ก็มีทางว่าถ้ามันขาดว่าเรามันฉุกเฉิน
จ้ะ
เอ่อกะทันหันเราก็มีแต่พี่แต่น้องเราก็เอ่อผู้นำเราครับก็โทรหาอันทุกอย่างหน่วยงานของที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม จ้ะ อ๋อจ้ะเป็นแบบว่าเป็นรถฉุกเฉินเป็นหนึ่งหกหกเก้าหน่วยงานที่เกี่ยวกับชุมชนอบตเพิ่นส่งมาช่วยเหลือเราในณที่นี้แม่นบ่จ้ะ
ส่งโรงบาลครับ ครับ ครับครับ
อืมแล้วถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบว่าถ้าหากว่าเราหนาวหนาวมากๆหรือว่า แบบว่าหน้าหนาวแล้วชาวบ้านบางครัวเรือนหรือว่าบางจั่งใดเพิ่นบ่มีผ้าห่มเพิ่นบ่มีหยังเราสิมีโครงการมีหยังเข้ามาเกี่ยวข้องบ่นี่จ้ะรัฐบาลเพิ่นช่วยจั่งใด
มีครับเอ่อเพิ่นก็มาช่วยแบบอันครัวเรือนน่ะครับบ้านของเพิ่นน่ะครับครัวเรือนเรือนละผืนนะครับเอ่อ
จ้ะ อื
สามสิบธันวาที่ผ่าน
มจ้ะ
ครับที่ผ่านมาครับ
มา
จ้ะ เพิ่นสิมีมาซอยซุปีเลยแม่นบ่จ้ะหรือว่าปีที่แบบว่าหนาวหลายเพิ่นจั่งสิมาซอยหรือจั่งใด
ครับมามาทุกปีครับ
อ๋ออืม
ครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับที่จะถามถึงวันนี้นะครับก็คือจะถามคุณพ่อว่าไอในหมู่บ้านของเราเนี่ยครับได้รับความยุติธรรมเกี่ยวกับอ่าความปลอดภัยในหมู่บ้านบ่ครับ
แม่ก็อยู่กับตัวอยู่
มันก็มีอยู่มันมีหน่วยชุดชลบประจำหมู่บ้านหมู่หนึ่งสิมีอยู่สิบห้า
ครับผม
นาย
จ้ะแล้วเพิ่นจัดสรรกันมาจั่งใดอะจ้ะในการดูแลบ้านหมู่บ้านของเรา
ตา อืมตอนนั้นนอนยามคืนก็พากันออกตรวจ
อ่าฮะ
เออเพิ่นได้เข้าบ้าน
ครับ
โดยการแบ่งเป็นเวรยามบ่จ้ะแต่ละมื้อว่ามีผู้ใดแหน่
ครับ ครับ
หรือว่าจั่งใด
ออกกันคืนละห้าคนห้าคน
อืม
บัดนี้มันก็เงียบไปแหน่ก็เลยบ่ได้พากันออกนะมันเลยเงียบไปว่างหั้นมันน่ะมันรถก็ถูกลักดู๋ในช่วงนั้น
ครับผม
จ้ะ
ช่วงใหม่ใหม่ว่าหั้นก็ได้
แล้วก็ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวว่ามีโจรมีขโมยเพิ่งเกิดขึ้นอยู่หอแคนาดียกตัวอย่างอยู่หอแคนาดีของหมู่คือกันก็สิมีโจรที่เขาเข้ามาลักแบบว่าสำหรับเป็นนักศึกษาเขาก็สิมาขโมยโน้ตบุ๊กขโมยอุปกรณ์ในการใช้ที่มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีราคาสูงอืมแม่นแล้วก็เป็นโทรศัพท์มือถือวัยรุ่นเขาก็สิใช้อันแพงๆแล้วถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจั่งซี้ถ้าเขามาประสานงานพ่อสิมีแบบว่าอิหยังที่ช่วยเขาได้บ้างอะจ้ะสิช่วยเขาแบบใดแนะนำเขาแบบใด
พากันออก ผมก็มันก็เอ่อ
จ้ะ
ส่วนมากก็สิแนะนำไปหาแต่ตำรวจแหละครับว่า
อืมจ้ะแม่น
มันมีป้อมอยู่สองป้อมอยู่ของตำบลเราน่ะ
จ้ะก็ต้องมีการเนาะก็ต้องไปหาตำรวจแล้วก็แค่ให้คำปรึกษาเขาไป
ป้องกัน ค่อยๆก็ว่าป้องกันตัวเองก่อนเบื้องต้นก็ว่าซั่นตั่ว
จ้ะ แม่น มีการบอกเขาบ่ว่าจะต้องหนึ่งเด้อจะต้องดูแลไอ้ทรัพย์สินของเจ้าของให้มันดีๆหรือว่าจั่งใดหรือว่าจั่งใด
อย่าซ้ำ
บอกตัวครับต้องบอกลูกเต้าไปจั่งซั้นแหล้ว
อา จ้ะ จ้ะ
เบิ่งดูแลทรัพย์สินของเจ้าของก่อน
แล้วในหมู่บ้านเวลาประชุมนี่ได้มีการบอกลูกบ้านหรือว่าประชุมสมมุติว่าเกิดเรื่องขึ้นมาจั่งซี้เราได้มีการเรียกประชุมลูกบ้านเพื่อที่จะชี้แจงในจุดจุดนี้ให้เพิ่นบ่จ๊ะหรือว่าจั่งใดอธิบายถึงจุดจุดนี้แล้วก็บอกให้เพิ่นดูแลตัวเองหรือจั่งใดนี่บ่จ๊ะ
ที่ตอบได้บ่นี่
ต้องว่า
จ้ะตอบซอยตอบได้จ้ะตอบเลยตอบได้
ตรงนี้ตรงนี้ที่เรื่องเกิดขึ้นมาคือจั่งโน้ตบุ๊กของอิหยังน้องๆนักศึกษานี่ก็ต้องมีรายงานทางอำเภอแล้วก็รายงานทางผู้นำในตำบลก็คือกำนันนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าทางนี้ต้องลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เหตุการณ์อิหยังที่สิ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านคันบ่ดีหรือดีก็ต้องรายงานทางให้ทางอำเภอทราบจั่งซี้นะครับก็ต้องได้รายงานเพิ่นแล้วก็ว่ามีหยัง หายอิหยังหายจั่งซี้นะครับก็ต้องได้รายงานทางอำเภอไป แล้วก็รายงานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เกี่ยวข้องสูงสุดก็คือหัวหน้า สายัณห์นะครับ ที่เพิ่นดูแลเป็นตำรวจชุมชนแล้วก็เข้ากับ
เขียนรายงานทุกเดือนเลย
อั่นหมู่บ้านแล้วก็ครับอั่นกับผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านหนองเดิ่นได้ดีนะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ผู้นำชุมชนก็ได้ให้ความรู้แก่กลุ่มเราและเพื่อนๆอีกมากมายนะคะค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
Somebody rescue me. Just rescue me. Rescue me. Rescue me. Rescue me. I keep on driving. I'm upset, but I keep on smiling. And when I get knocked down,
I get back on my feet and I keep on fighting, fighting. And I keep on fighting, fighting.
Rescue me. S K E P T A. Before I start, I just wanna say,
Boy, better know all day.
I got bumblebees trying to figure out how I got this buzz. All I want is a kiss and a hug, but somebody tell Specsavers I still can't see no love. Days, months, years, blood, sweat, tears. I walk the streets of London facing my fears. And every day's like truth or dare, so spin that bottle. Cause if it lands on me, I'ma stay true to My word, and I, then I don't want, want any more
Respect than I deserve.
I'm the king of the town, Mister Crazy, creating a sound. Still love for me. Somebody rescue me.